สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in DENMARK จ้า พูดเลย ว่าจ้า ฮู้บ่ว่าจอยสิพาไปไส จอยสิพาไปเก็บผักขมพี่ป๊อบอายจ้า นี่อยู่อันหมองเขาอัน หมองเขาเฮ็ดกันกองดินนี่จ้าเขากันหมองที่เขาสิสร้างตึกใหม่นี่จ้าต่อหน้านี่ล่ะ เพราะว่าตรงนั้นเขากำลังเฮ็ดสาน้ำจ้า กำลังเริ่มทำการกัน ก่อสร้าง กำลังขุดดินขุดหยังอยู่เนาะจ้าเนาะบัดนี้จอยก็เล่นเมื่อวานไปย่างเล่นกับไอ้ทิดมากก็สิว่า ไปพ่อขึ้นมาไปพ่ออยู่หมองนั้นข้างทางน่ะซาบลาบอยู่ สิฟ้าวไปเก็บก่อนปีนี้เดี๋ยวปีหน้าเขาอั่นเปิด ตึกเปิดหยังก็สร้างตึกมาแล้วแล้วก็สิไปเหี่ยว เขามาก็สิเอามาไปย่างผ่านก็สิเป็นไปย่างเลยแล้วก็สิไปเหยียบไปย่ำแล้วก็สิไปเหี่ยวสิบ่เป็นตากินจ้ะ อันนี้ขึ้นมาปีนี้ใหม่ๆเลยแรกๆนี่แหละสิพาไปเก็บไปเบิ่งนะจ้ะเนาะเป็นตาสะออนขนาดใดจ้ะ อัน บ่ไกลได้จ้ะย่างไปแป๊บเดียวนี่จอยก็ยืนอยู่หน้า ทาง ข้างหลังนี่ก็บ้านจอยเนาะ ไปจ้ะไปไปจอยสิพาไปเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะเบิ่ง เห็นบ่น่ะ สาป่าจ้ะ อัน สิอันสองทุ่มแล้วเด้อจ้ะนี่ มื้อเช้านี่ยืนเฮ็ดงานนี่เทิงฝนตกฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเทิงฝนตก โพดโพบักโม่บักแตง บัดยามคนสิเขานอนแล้วแดดดีบัดเท่านี้ ขวงขนาดเบิ่งแน่นี่จ้ะ สาน้ำ ไปเอาแหมาวานนั่นปลาคอปลาเข็งบ่ปลานิ่นบ่ อืมเป็นแต่เสาดางมาสอนมาจ้ะเนาะ มันบ่มีหยังดอก อันกระเจ้าก็ยังอันพาลูกกระเจ้าขี่จักรยานเล่นอยู่เพราะว่าแดดมันดีค่ะ มันจะเบิ่งเพื่อนบ้านเนาะ พูดนะ เฮ้ยแดดดี ย่างกันหมุนกล้องเร็วสะบุละจ้ะ อยู่ข้างบ้านจอยเนี่ยบ่อึดแต่แนวเก็บคือกันเด้อจ้าเด้อ พี่ทั้งยอดผักติ๋วเห็นบ่ดอกขาวๆนี่จ้ะ ที่เขาไปอันอันอันเก็บไปตากแดดนี่จ้ะ ที่มาดามเฮ็ดกับแม่พรเพิ่นพากันเก็บเป็น ไปอันไปตากแดดไปต้มกินอันแก้ฮอร์โมนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นว่าเนาะ จอยบ่ได้เก็บดอกจอยสิเก็บอยู่เพราะอาทิตย์หน้านี่ละจอย พักร้อนจ้ะ สิได้อัน อยู่บ้านบ่ได้ไปเฮ็ดงาน สิอยู่ทางเลาะ กับมาดามเฮ็ดล่ะจักสองสามมื้อก่อนเพิ่นสิ พาครอบครัวเพิ่นไปเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ มึงจ้ะอุ้ยแดดดี พุ่นนะทางหมู่บ้านทางพี่ บ้านแค่เจ้าก็มีแต่หลังงามๆจ้ะ โอ้ ลม ลมพัดคนอ้วนจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นละจ้ะต้นนาพุ่นละ อันมองที่กอันที่เห็นกระเจ้าถีบจักรปั่นจักรยานอยู่น่ะ เส้นอันข้างในฟังอันข้างในพี่เด้อจ้ะ ไปไปเนาะพี่น้องจะสิพายางจ้ะ คำเจ้าของจ้ะพี่น้องแทนที่สิย่างออกเส้นทางบุญอ้อมมาพี่ ยังย่างอ้อมมาทางพี่อยู่จ้ะ ขอบอยากว่าอันอยากโซ่อัน เพื่อนบ้าน <laughs> อาจารย์นะ โอ้เสียงแหบนี่เด้อจ้ะ เว้าดูหลายเสียงก็เลยแหบนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปเฮ็ดงานอยู่กับเว้าเอาตายว่ามีแต่ผู้อยากเว้านำ เอิ้นใส่กันห้องแตกเซาซะอยู่แต่เฮ็ดงานแต่ละมื้อนี่ อันนั้นทางนี่เป็นทางอันจักรยานเขาเจ้า ทางเขาเจ้าวิ่งออกกำลังกายจ้ะปั่นจักรยานเนาะ อันนั้นทางคุณเขาเจ้าก็เฮ็ดอันสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์จ้ะ เป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วก็เป็นอันบ้านแฝดเนาะจ้ะเขาเอิ้นเนาะ ถ้าจะเอิ้นบ่คิดบ่ผิดนะเป็นเป็นบ้านแฝดจ้ะ คือจังปู่กับย่าเพิ่นซื้ออยู่ฝั่งพู้นอีกทางพุ่นทางหนึ่งพุ่นน่ะจ้ะ ปู่กับย่าเพิ่นก็ซื้อบ้านแฝดคือกัน พาย่างกินลมชมธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันวังหนึ่งนั่นกัน อันบ่แม่นวังหนึ่งเมื่อกี้อันก็เมื่อกี้ละจ้ะเอาอันเข้าไปส่งอัน น้องไอ้กับน้องบอลพาไปเฮ็ดงานใครอยู่เขาไปเฮ็ดอยู่บ่ไกลจากอยู่บ้านนี่จ้ะ พากันเฮ็ดงานนั่นเลิกซ่าหลายอันโทรมา หิวข้าวพะนะแม่เฮ็ดขนมปังมาฝากไอ้แน่พะนะเอา เฮ็ดไปตัวย่านลูกย่านหลานหิวตาย เฮ้ย นี่จ้ะพุ่น ธรรมชาติ เบิ่งก้อนฟ้าก้อนเมฆ ฝนสิตกอีกอยู่จ้ะมื้อมื้อ ค่ำๆแลงๆจักหน่อยดึกๆจักหน่อยแล้วก็ตกแล้วฝนน่ะ บรรยากาศจ้ะ ถ่ายจังซี่ส่งมืดๆเด้จ้ะพ่อแม่พี่น้องถ่ายย้อนแสงเนาะ พี่ต้องถ่ายมาจังซี่ มันจังสว่าง คือว่าละทางนั้นมันก็ว่าเมฆเนาะทางนี้มันก็บ่มีเมฆหลาย อาจารย์เนาะ หืมย่างเว้าอยู่ผู้เดียวคือผีบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าเจ้าเลยสิว่าแม่นหยังเพิ่นน่ะ มือหนึ่งก็ถือตะกร้ามือหนึ่งก็ถือกล่องย่างเว้าแว่แวะแว่แวะอยู่ผู้เดียวจะแม่นปวงเขาเจ้าก็คือสิว่าเนาะคันเขาเจ้าปั่นจักรยานผ่านมาเนาะจ้ะเนาะ มึงจ้ะ อันดอกเหลืองๆอันนั้น ที่อยู่หน้าบ้านจอยนั่นมาดามเฮ็ดเพิ่นก็ว่ากินได้อยู่นี่ก็อันดอกเหลืองๆอันเดียวกันนะจ้ะคือจังดอกผักกวางตุ้งนั่นล่ะผักกาดว่าซั่น ทั้งจอยมื้อนั้นจอยบอกกันพ่อแม่พี่น้องว่าบ่แม่นผักเด้อหญ้าเพิ่นว่า มาดามเฮ็ดเพิ่นมาพ้อเพิ่นว่าหญ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้ว่าซั่น ผักกาดตัวนั้นว่าซั่นเอาข่อยก็บ่ฮู้ข่อยก็เว้า <laughs> ซาวบ้าไปตามภาษาบ้าข่อยเนาะจ้ะเนาะ สร้างจอยเถอะ โอ้ยเห็นว่าจ้าพุ่น เขียวสับลาบอยู่นำมันขอบพุ่น ต้นนั้นกำลังอวบๆจ้ะ อันอยากเก็บอันที่มันขึ้นมาใหม่เคยเห็นบ่จ้าอันบ้านนอกเข้าสมัยจอยเป็นเด็กน้อยเนาะ อันที่ผักโขมมันขึ้นมาใหม่ๆแล้วไปดึงออกมาดึงเอาถอนเอารากมันพร้อมเห็นไหมจ้ะ มาล้างออกดีๆซะล่ะก็เอาไปลวก กินกับป่นปลากับแจ่วเอาเป็นหนึ่งใส่ปลาเนาะจ้ะเนาะอู้ยสมัยตะกอนนั่น ตอนเป็นเด็กน้อยน่ะกินเอาตายว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บัดนี้จอยสิพาโดดข้ามคลองเด้อจ้าเด้อสิโดดไปฟังข้างบนจ้ะ แป๊บหนึ่ง กระต่ายกันเลยพุ่นนะจ้ะแล่นพุ่นล่ะตาเหลือกตาล้านอยู่ เฮาปองจอยเอิ่นกระต่ายเนาะ เบิ่งนั่นนี่จ้ะ นี่ละ มันมองงามมันมองงามเลยจ้ะแต่ว่ามันเพิ่งเกิดแม้มันจอยตะสะอ่อนมันแหม มันจอยสิพามานั่งเก็บใส่นี่เดี๋ยวนี้ จอยก็อยากรีวิวเนาะเมื่อวานน่ะคือจังเบิ่งงามอยู่ มื้อนี้คือจังกัน เป็นอมอแอแม่แท้ สงสัยอันถือกัน ลูกเห็บตกใส่หัวติจังใด เบิ่งแน่นี่จ้ะ อัน เบิ่งแน่นี่ มันงามแท้เด้จ้ะอ่อนๆนี่แม่เบิ่งแน่นี่ แตกยอดขึ้นมาใหม่ๆนี่เนาะ ต้นก็ต้นบ่สูงซะล่ะจ้ะ ต้นเตี้ยๆคือจอยนี่ล่ะมึงแน่นี่ มันงาม เห็นบ่จ้ะ อวบๆน้อยๆซะล่ะ โอ้ยลมกับมันพัดได้เลยจ้ะ นี่จะเห็นบ่นี่ มื้อนี้เอาตะกร้าน้อยมาเด้อจ้ะเด้อ พาพี่น้องมันจะเก็บผักซื่อๆจ้ะ บ่ได้เข้าป่าหาเห็ด <laughs> บอกปานเข้าป่าหาเห็ดกะทิน ได้เห็ดแล้วจ้ะเนาะ เห็ดมันก็บ้านได้ปงดอก ก็ออกอยู่มันออกบ่หลาย อย่างละนิดละหน่อยนะจ้ะเนาะ ออกพ่อนตัวเอ็นมาดามเห็ดกับพี่พ่อนกับจอย กับเพื่อนกันดีใจซื่อๆนี่ล่ะจ้ะเห็ดก็ได้มึงแน่นี่จ้ะ แต่สะอ่อนบ่พวกเจ้าว่า นะ เอ้ยเอาลงขา ตอนยังเว้าแว่ๆมากคือจังบ่ล่ม คือล่มอยู่ เบิ่งจ้ะน่ะ มันอวบแท้เด้เดี๋ยวนี้ อืมคันเขียวเห็นผักดอก คันสิบ่ไม่เห็นตั้งแต่มื้อวานนี่ล่ะจ้ะ คันสิบ่มาเก็บมื้อนี้ก็ย้านนอนบ่หลับ ต้องมาเก็บก่อนแต่มันจังสิได้นอนหลับเนาะ มึงแน่นี่ เอ้ย ปวบๆอ่อนๆซะล่ะ ข้าวแรกที่อันตอนแรกที่ได้กินน่ะ อันพี่พรกับมาดามเฮ็ดเพิ่นนั่นเก็บมาฝาก อ๋อมันก็เป็นมันมันเป็นตาบ่พะนะเพิ่นคิดพะนะ เพิ่นพิอันเพิ่นนั่นเว้าไปแล้วเพิ่นว่าได้กินนะจ๊ะเนาะ พอลวกแค่นั้นล่ะโอ๊ยตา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 ย ติดใจโทรไปนำไปบอกพี่พรกับมาดามเฮ็ดว่าเก็บมาให้อีกเด้อว่าซั่น พี่พรกับมาดามเฮ็ดก็จัดให้จ้ะ ว่าแต่แม่นสิเอาถุงปุ๋ยพุ่นละไปใส่เอา เพิ่นได้แบกถุงปุ๋ยพุ่นละมาให้จ้ะ เบิ่งแน่นี่ นี่ละยอดอันนั้นอ่อนๆนี่ละจะขึ้นใหม่ๆนี่ละมันแซ่บ อันนั้นเส้นมองนี่เขากำลังเฮ็ดบ่อเฮ็ดทางเด้อจ้ะเด้อ บ่มีหมามีคนท่านในวิญญาณเขามาเด้อที่จริงเขาก็ว่าให้คนของท่านนี่เขามาดอกจ้ะเพราะว่ามัน เป็นเขตก่อสร้างเขาย่านเกิดอันตรายนะจ้ะเนาะ จอยนั่งแอบเขามาจ้ะ <laughs> บ่แม่นแอบดอกจ้ะก็เขามาเลยนี่แหละเขาก็บ่ได้มีแนวกงแนวกันดอกจ้ะ มันก็เข้าได้อยู่เนาะจ้ะเนาะมันก็บ่มีอัน เหล็กมีลวดมีหยังเพราะเป็นตาย้านปานนั้นแม่จ้ะ นี่จ้ะ อันบ่นี่ พี่พรมาดามเฮ็ด เจ้าเห็นบ่อีหยังอยู่ข้างบ้านอืมบุญทรงนี่ กันยายน กันยายนนี่ต้องมาเก็บก่อนเด้อก่อนสิไป เที่ยวนี่ นี่แหละจ้าผักขมพี่ป๊อบอายจ้า จากกินนั่นผักขมทะเลมาโดนแล้ว แซ่บผักขมทะเล บัดนี้มาพ่อผักขมพี่ป๊อบอายติดใจผักขมพี่ป๊อบอายจ้าบัดนี้ โอ้ยธรรมดาละจ้าคนกินผัก กินผักยังกระแซ่บกับมันกับมวน ได้เก็บกับมันได้เก็บกับมวน คันบ่ได้เก็บว่าตีฮะ เบิ่งพุ่นจ้าสิพาไปเบิ่งพุ่น อืม เอาตะกร้าหน่อยมาหายางเก็บผักบอกแวะๆอยู่ผู้เดียวคือๆเด้อเดี๋ยวนี้จ้ะ แม่ บรรยากาศนะจ๊ะเนาะนี่แหละจ้ะ อันนี้เขากระเทศอันนั้นบ่อน้ำจ้ะสระน้ำ พุ่นทางก่อสร้างพุ่นเขาเจ้าก็เฮ็ดงานอยู่ฝั่งทางบุญทางนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดแล้วแล้วก็เรื่องแต่เอา เห็นเอาหยังมันน่ะเนาะจ้ะเนาะมาลงเนาะ ให้ทางมันนั่น ดีก่อนสิวิ่งสิหยังเนาะจ้ะเนาะ เขาพันเอ็นอันนั้นดอกพันได้แล้วดอก ปีนี้ก็สิเฮ็ดอยู่หมดปีพุ่นล่ะคิดว่านะ ฝากมาเก็บผักขมก่อนก่อนเขาสิมาเกตรถอัน เคียดินถมจ้ะ อืมจะสิพาเขามาเบิ่งข้างในพี่ เห็นบ่พี่นะจ้ะ อันต้นเคียหายว่าแม่นผักขมพี่ป๊อบอายเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เบิ่งแน่นี่จ้ะ หืม แซ่บหลายเป็นมาดามเฮ็ดพี่เพราะว่าเขาเจ้าเก็บมาให้กินน่ะ แต่ว่าก็อยากได้เว้นได้ฟิวนะจ๊ะเนาะ ก็อยากได้ฟิวมาเก็บเอง ดีนะไอ้ที่เราส่วนมาเดินออกกำลังกายมื้อวานนี่ ไปไปเพิ่นว่ามื้อวานนี่ แดดดีๆสิพาออกไปย่างเพิ่นว่า ก็เลยว่าไปไปว่าซั่น ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธออยากไปย่างน่ะย้อนหยังเพิ่นว่า ย้อนเธออยากไปซองเบิ่งผักเพิ่นน่ะ มามามาสนอกฉันสิพาไปเบิ่งเธอพาเธอไปเบิ่งเขาอันนั้นขุดสระสนอก มีการแลกเปลี่ยนกันเพิ่นย่างมานำกันเป็นหมู่กันจ้ะ <laughs> นี่จ้ะอื้อ ยอดอ่อนๆ เดี๋ยวสิได้ผ่าน น้องหญิงมาเก็บอยู่ น้องหญิงกับเพื่อนกัน สะอ่อนคักจ้า นี่ได้ยอดบวบอ่อนๆแค่นี้ ผมกับพันหน้าพันหนังมื้อนี้ปล่อยผมจ้ะ ส่งคือแท้เด้อเดี๋ยวนี้ส่งคือซ้ำท่าอยากกัน งามแท้เด้อเดี๋ยวนี้จ้ะเบิ่งแน่นี่ อืม เอาใหญ่กล่องแล้วก็อย่าจมนะจ้าเด้อ เพราะว่าตาเบิ่งตาผัก แน่จ้ะ กล่องไปอีกทางหนึ่งตาก็ไปอีกทางหนึ่งภาษามาขี้กันจ้ะ <laughs> แน่จ้ะ งามคักหลาย อันนั้นใบอันนั้นดอกอันนั้นขาวๆมันปลิวมา สงสัยมื้อเช้านี้ลมแห้ง ยืนเฮ็ดงานอยู่ตกเอาตายว่าฝนก็เลยทั้งลม อัน กองอยู่หน้าบ้านกันปลิวละแน่ละนาดจ้ะ เลิกงานมาว่าเห็นกองเงินของว่างกิ้งอยู่ คนละมุมแล้วอันที่จ้ะ ดอกอันนั้นเกสรดอกไม้นี่มันปลิวมาใส่อัน เบิ่งแน่นี่ ดอกขาวๆมันปลิวมาใส่อันต้นอื่น จับต้นอื่นหัวงอกเนาะ <laughs> คนเก็บก็หัวงอกจ้ะ ผักก็ ดอกไม้ก็หัวงอก อืมแต่นั่งเก็บเอาคือๆแท้เด้อเดี๋ยวนี้จ้ะ เก็บไปหลายๆบ่แม่นหยังดอกจ้ะสิไปเอาไปเอ็นแกงส้ม เพราะว่าบ้านเฮ็ดคลิปอันที่เก็บไปหลายๆนั่น บ้านได้ไปเฮ็ดคลิปแล้วกินนั่นโซ่พี่น้องอยู่แม่จ้ะ สิได้เฮ็ดกับอาทิตย์หน้านี่ละ สิสร้างกินให้พี่น้องเบิ่งคักๆนี่ สิเลี้ยงพี่น้องได้บัดเทื่อนี้อาทิตย์หน้านี่ <laughs> หมู่บ้านนี่เขียวอุ่มลืมอยู่สร้างกันดอกอัน ขาวๆนี่เป็นปิวมาเกาะหมู่จ้ะ มื้อนี้ก็หัวงอกหัวขาวไปพร้อม มึงแน่นี่เห็นบ่นี่ พุ่นน่ะ ซาบลาบอยู่ตัวหน้าพุ่นน่ะจ้ะ คักบ่สะอ่อนบ่ คันบ่ได้เก็บนี่สมาสินอนหลับจ้ะ เป็นแห้งแท้เด้อในจอยนี่ วันนี้หลังจากกันเด็กน้อยโทรมาเฮ็ดกับข้าวไปส่งแล้วไปกับไอ้ทิศนั่นล่ะจ้ะไอ้ทิศเพิ่นน่ะไปนำ เพิ่นอยากไปเบิ่งหม่องอันลูกหม่องหลานเฮ็ดเวียก ใครอยู่มันหนุนเขาไปเห็นผ้าเด็กน้อยพอไปเฮ็ดไกลจ้ะ ปกติเราเขาก็รับงานอยู่ทางกัน พุ่นละทางกันน้องบอลอยู่พุ่นละทางไวเลอทางกันออหูทางกัน พี่หล่นพุ่นละจ้ะก็ขับรถไป ขันไปทั้งพุ่นก็สี่สิบห้าสิบนาทีเป็นชั่วโมงมองไกลก็ไกลคักจ้ะ ก็แล้วว่าเด็กน้อยเพิ่งฝึกงานนั่นพาลูกพาหลานไปหม่องใกล้ๆก่อนเด้ออย่าฝ่าพาไปไกล แต่ว่าลูกหลานก็ใจดีใจดีใจเอาจ้ะ เว้าเรื่องเงินเนาะเด็กน้อยเนาะ น้องบอลเนี่ยแทบสิบ่อยากไปฮอดเที่ยวน้ำแม่ ก็เลยว่าบ่ไปบ่ได้เด้ <laughs> เด็กน้อย แนวปัญหาเงินได้เพิ่นก็มันเนาะจ้ะเนาะ หาเงินได้หาเงินใส่เองเขาก็มันเล็กน้อย น้องบอลกับน้องไอ้นี่มันฮักกันแพงกันดีแต่เด้เด้ เอาหยังนี่เขาปกป้องกันดีดีเด้จ้ะ มึงเนี่ยเห็นบ่จ้ะ ปกป้องฮักกันมึงแน่นี่ เก็บแป๊บเดียวนี่ ตะกร้าน้อยนี่ล้นแล้วจ้ะ พูน อึดเดี๋ยวนี้จะทราบลาบอยู่ โอ้ยเห็นบ่นี่เพื่อนกันเธอเห็นบ่นี่ เดี๋ยววันศุกร์สิพาเป็น สิไปรับเลิกงานแล้วมันสิแวะไปรับเธอเพื่อนกันเด้อ สิพามาเอาฟิวเก็บเองแม่เธอ มาดามมันเฮ็ดกับมันพี่พรเขาเจ้าได้ฟิวแล้ว เขาเจ้าสิไปหาร่องของใหม่แล้ว พวกเขาก็เก็บตามหลังเขาเจ้าไปก่อน <laughs> นะจ๊ะคุณนะ วันนี้ก็ได้เก็บพ่อหอมปากหอมคอแล้วจ้ะเบิ่งแน่ บ่ได้ลงทะเลก็ยืนอยู่อันแถวอันเก็บหาเก็บกินอยู่แถวๆบ้านนี่แหละจ้ะ อวบอันหลายเบิ่งแน่เบิ่งแน่ พวกเจ้าคัดเขียว นี่ละยอดขึ้นแตกขึ้นมาใหม่ๆนี่ละหมดเมืองเลยความแซ่บความหวานนี่ เอาเป็นมื้อนั้น เพื่อนกันเพิ่นหนึ่งอันลวกมาให้กินกับปนเพิ่นปนปลามาเนาะมื้อนั้นเนาะ ป้าดถามเพื่อนกันว่าจะคือเฮ็ดมาหน่อยแท้เพิ่นน่ะ เพื่อนกันว่าฉันบ่ได้เฮ็ดมาหน่อยเด้อเพิ่นน่ะเจ้าของกินโปมพะนะ <laughs> เว้าเรื่องกินโปมแล้วแซวกันจะม่วนกันเนาะ เว้ากันแซวกันแตกสะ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 อยู่เมืองแน่นี่จ้ะ เห็นบ่นี่ สิได้ล้างหลายน้ำอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าดอกสีขาวๆนั่นมันปลิวมาเกาะติดหมู่ โอ้ย แน่นี่จ้ะ มื้อเช้านั้น สิได้ไปฝากกันน้องหญิง เอาเอาเอายังปิวมีไหมล่ะ เก็บแรกๆย่านตาบ่ได้หลาย เก็บเอาเก็บเอาเพิ่นย่างกัน พอเต็มตะกร้าแล้วย่างมาตั้งมีแต่ยอดบวบๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คักใช่ได้เด้อน้องจอย เบิ่งจ้ะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง พอหอมปากหอมคอเนาะมื้อนี้เนาะเบิ่งจากคลองน้ำ เบิ่งแน่น กำลังแตกมาซาบลาบอยู่ในตะสวนบัดนี้ แต่ยอดบวบๆอ่อนๆจ้ะ พุ่นน่ะแม่นหมดเลย เป็นแถบเลย อันฟังกันทั้งๆคุณกันข้ามไปฟังทั้งถนนคุณกัน อันปลาดอกกันคามิลาคาโมไม้คาบน คามิลานั่นล่ะจ้ะ ภาษาอังกฤษคาโมไม้ คนไทยก็เอิ้นอันคาเมลา คนแดนก็เอิ้นคามิลาเพิ่นว่าคามิลาที่เข้าไปเฮ็ดชาเนาะจ้ะเนาะ โอ้โอ้ยว่าสิไปแล้วล่ะ เห็นกอนี่ก็เลยแวะจังหน่อยจ้ะมันอวบคักอุ้ย ได้ยินเสียงเด็ดป่ะจ้ะ คุณน่ะ เอ้ยขั้นเขียว ทั้งเก็บทั้งขั้นเขียว แต่ได้ยินเสียงอันมาดามเฮ็ดกับมันพี่พรมันเก็บกับขั้นเขียวน้ำกระเจ้า ทั้งได้เก็บทั้งขั้นเขียวก็เก่า <laughs> มันมีแนวพอดีได้จ้าจอยนั่น เนี่ยนะคุณน่ะ โอ้ย ปานมาปลูกไว้สงสัยมาดามเฮ็ดที่มันมาปลูกไว้นี่ มาดามเฮ็ดมาปลูกไว้ พี่พรมาใส่ปุ๋ย กันย่าเป็นคนมาเคลียร์พื้นที่ ไอ้สมทรงเป็นคนเคลียร์พื้นที่บุญส่งเป็นคนมาเก็บเบิ่งแน่นี่จ้าเบิ่งแน่นี่ อุ้ย ปวดหลาย อุ้ยพุ่นน่ะ ว่าสิเก็บเพิ่งเห็นไปหน่ะเห็นเก็บไปน่ะพุ่นน่ะ เก็บไปฝากน้องหลาไอ้หญิง เอาผีเสื้อ พอแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าแดดนี้มาแล้วพุ่นน่ะ เอาเอาเอา พักจอยเฮียออกจากตะกร้ามันหล่นตะกร้าแม่จ้ะ เฮียอย่าเฮียไปไปไป พุ่นน่ะ เก็บยังหลายปีนะ ได้เก็บปีนี้ละฮอดปีหน้า ปีหน้าได้ครึ่งครึ่งปี คือสิบ่ได้เก็บแล้วล่ะจ้ะ แล้วเขามายางว่านั่นพาหมามายางกัน ออกกำลังกายคนมาออกกำลังกายก็สิหมาเหี่ยวใส่ <laughs> น่าจ้ะเนาะอ้าว ว่าสิไปเห็นกอนี่เหลือบไม่เห็นกอนี่แม่พ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ ได้ยินบ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอ้ย ขันเขียว นะจ๊ะ มันงามทีเดียวนี้ บ่แม่นงามมันธรรมดาเด้อเดี๋ยวนี้จ้ะ พุ่นน่ะ อยู่ DENMARK นี่บ่อึดแต่แนวสิเก็บกิน จังไงอันอันนั้นเกิดอันนั้นอันนี้ไหว อันนั้นขึ้นมาใหม่หูใหม่ไปน่ะ พุ่นน่ะ แม่นหมดจ้ะ ดีใจแล้วมื้อนี้ได้เก็บเองแล้ว ฟีนแล้วจ้ะ <laughs> ฟีนแล้วจ้ะฟีนแล้ว สิพายางลบกลับไปบ้านเด้อจ้ะบัดที่นี้เด้อ ดีใจแล้วจ้ะได้เก็บแล้ว ดูตะกร้าเราซะก่อนตะกร้าน้อยกลอยใจ มีความสุขแล้วจ้ะนอนหลับแล้ว บ่ต้องคิดยากแล้วว่าสิไปหาเก็บทางใด ดีใจที่เห็นไอ้ทิศมันพามายางเมื่อวานนี่ หืม ในที่สุดป่า ผักขมพี่ป๊อปอายหรือจะพ่นโอลีฟไปใส่ <laughs> แม่นบ่เจ้าพ่อแม่พี่น้องเว้าเองหัวเราะเองนักเลงพอ เสียงก็แหบจ้ะ เว้าดูหลายเว้าอยู่มัดมืออยู่ผู้เดียวกาเว้า <laughs> แต่ว่าจอยเว้าอยู่นี่จ้ะก็ว่าน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะพวกแม่น บุญแหละ ยางอันสะพายตะกร้าหน่อยคือว่าจะจอย ลมแห้งๆจ้ะสิพานเขาว่างแล้วจะเย็น อันสองทุ่มกว่าสิสามทุ่มแล้วเบิ่งอันตะเว้นยังอันข้างฟ้าอยู่จ้ะเนาะ ตะเวนมันอันนั้นพระอาทิตย์มันลงยากจ้ะ อืม ที่มันดีอะบรรยากาศมันดีหมองเน้นวิวมันดีเขาเจ้าก็เลยมาปลูกมาสร้างมาหยังขึ้นกันเมื่อดาวโลด พุ่นน่ะกระต่ายกระแลนแตกสดสาดสดสาดจะพุ่นอุ้ย กระต่ายกับแมวก็หยอกน้ำกันได้แล้วนี่จ้าโพดคือหยังนี่ <laughs> กระต่ายกับแมวก็ได้ มึงแน่จ้ะ อืม อันคลิปนี้จะก็ฝากไปซ้ำนี้แล้วจ้าเด้อ อันขอบคุณอันทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามากดติดตามจอยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจจอยด้วยนะคะ ผู้บ่าวเพิ่นแลน <laughs> เพราะว่าเพิ่นเป็นหยังนางอันนี้ยินนั่นถือกล้องเว้าอยู่ผู้เดียวก็เป็นเพิ่นว่าจังซี่ผู้บ่าวเบิ่งผู้บ่าว ใส่ละไอ้ทิศจะแล่นไปใส่ละ พูดไปแล้วไอ้ทิศเห็นแต่สุดน้อง <laughs> อันขอบคุณหลายๆขอบคุณพระคุณทุกทุกๆคนพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอจอยหวังว่าอัน อันสิได้รับชมอย่างอันมีความสุขเด้อจ้าเด้อ ก็เขียนมาตีมาชมได้เด้อจ้าเด้อว่าอันใดจอยสมควรเฮ็ด จังซั่นจังซี่อีหยังจังใดก็เขียนมาแนะนำกันได้เนาะจ้าเนาะไปแล้วจ้าลมพัดสิกลับวังละ อัน ส่ำนี้ละจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ